วันนี้นะคะ โค้ชจะมาให้ 3 เคล็ดลับของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือว่าออกมาสร้างรายได้จากโลกออนไลน์นะคะ มีใครหลายคนที่ยังไม่กล้าออกมาสร้างตัวตน ที่ยังไม่กล้าที่จะชัดเจนกับเป้าหมายตัวเอง ที่ยังไม่กล้าที่จะมาออกหน้ากล้อง หรือว่ามาลงมือทำ reaction อะไรบางอย่างใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าบางคนหลายๆคนด้วยโค้ชว่า เพราะเมื่อก่อนโค้ชก็เคยเป็นคนคนนั้น ไม่กล้าออกกล้อง ไม่กล้าอะไรสักอย่างนะคะ เอาวันนี้ก็จะมี 3 เคล็ดลับมาให้นะคะ หนึ่งเลย คุณต้องชัดเจนกับเป้าหมายก่อน คุณต้องรู้เป้าหมายของคุณก่อนนะคะ ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร เพราะว่าการที่เรารู้เป้าหมาย รู้ว่าเราจะไปทางไหน เป้าหมายของเราคืออะไร มันจะทำให้เราเดินถูกทางมากขึ้นนะคะ ข้อ 2 ค่ะก็คือการมีวินัย การมีวินัยต่อตัวเองบางคน ไม่ใช่บางคนอะยกตัวอย่างคือโค้ชเลย เป็นคนที่ขาดวินัย ยังไงอะคือต้องการที่จะลงคลิปทุกวัน แต่ก็ไม่ได้ทำคือมันไม่ใช่ว่าไม่มีเวลา มันไม่ใช่ว่านู่นนี่นั่น มันทุกอย่างมันคือข้ออ้าง แต่ถ้าคุณมีวินัยค่ะ คุณจะสามารถที่จะทำทุกวันทุกวันทุกวันจนเป็นวินัยได้เลย จนมันไม่มีข้ออ้างอะทำจนไม่มีข้ออ้าง ไม่ว่าวันนั้นคุณจะขี้เกียจที่จะลุกขึ้นมาทำไม่ว่าวันนั้นคุณจะแบบเหนื่อยมาก โค้ชคนหนึ่งที่จะชอบอ้างว่าเฮ้ยเหนื่อยจังวันเนี้ยพรุ่งนี้ค่อยมาทำค่ะ ก็คือต้องที่สองก็คือต้องการสร้างวินัยให้ตัวเอง ใครเคยทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆแล้วเกิดการมันเกิดการเคยชิน เกิดความเคยชินนะคะทำทุกวันทุกวันทุกวันจนเป็นนิสัยทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นสันดานทำให้เป็นคือตื่นมาต้องทำหรือว่าถึงเวลาเนี้ยฉันต้องทำเหมือนกับเราเข้าห้องน้ำคือทุกวันอะเราจะต้องเข้าห้องน้ำวันไหนที่เราไม่ได้เข้าเราจะรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวใช่ไหมคะเหมือนกัน หรือว่าบางคนอาจจะเอาเทคนิคโค้ชไปใช้ก็ได้ก็คือการตื่นขึ้นมาแล้วเก็บที่นอน จะเป็นคนที่ไม่รู้มันมีความสุข คือตื่นขึ้นมาก่อนเข้าห้องน้ำถึงปวดยังไงนะโค้ชก็จะต้องมาจัดผ้าห่มก่อน จัดให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นแล้วมันรู้สึกมีความสุขมันสบายตามันสบายใจอะจนคือทุกเช้าตื่นมาจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดนั่นก็คือวินัยที่สร้างได้แล้วหนึ่งอย่างตั้งแต่เราตื่นขึ้นมา ค่ะ คือเราทำจนเป็นวินัยทำจนเป็นนิสัยทำจนคิดว่าเอ้ยถ้าไม่ได้ทำแล้ว มันรู้สึกยังไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ข้อ2เลยก็คือวินัยค่ะ เมื่อมีเป้าหมายแล้ว ก็ต้องมีวินัยด้วยนะคะ ข้อ3ค่ะก็คือการสร้างแบรนด์ของตัวเองคือ สร้างแบรนด์ของตัวเอง การเป็นตัวเอง คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณจะ ให้ตัวเองเป็นอะไร คุณจะสร้างแบรนด์ของตัวเองไปแบบไหน หรือว่าการที่คุณจะออกมาเป็นแรงบันดาลใจ แบบไหน แรงบันดาลใจทางด้านการสร้างตัวตน การออกมา ยังไงอะ การ ช่วยเหลือผู้คนแบบไหนที่คุณต้องการค่ะนั่นคือเป็น banner ของตัวเอง personal brand ของตัวเองนั่นเองนะคะ ก็คือเอาตัวเรา เป็นแบรนด์ของเรา เอาตัวเราเป็น เขาเรียกอะไรอะเป็นบริษัทเป็น นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละแล้วแต่คุณจะเข้าใจนะคะว่าบางคนจะคิดว่าเนี่ยตัวฉันนี่คือบริษัท คือโรงงาน คือ ห้างร้านอะไรก็ได้เนี่ยตัวเองต้องการให้ตัวเองเป็นห้างร้านแบบไหนต้องการให้ตัวเองเป็น แบรนด์แบบไหน เป็นคนแบบไหน ต้องการที่จะมา เอาความรู้แบบไหนมาให้แก่ผู้คนต้องการที่จะออกมาสร้างตัวตนแบบไหน อาจจะพาผู้คนสร้างรายได้ เห็นไหมมีหลายๆท่านออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างคลิปเรียวใช่ไหมคะ การสร้างรายได้กับเรียวมันก็ดีมันก็ได้มีหลายๆคนที่เขาสามารถที่จะทำได้ นะคะ ก็สร้างแบบนั้นก็ได้เอามาเป็นแบบสอน ให้เขาทำนู่นแล้วเราจะได้ดาวได้นู่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ เป็น อีกแบบนึงแต่ก็มาเป็นแบบตัวเราเป็นแบรนด์แบบเราสร้างแบบเรา เป็นตัวตนแบบเรา เพราะว่าการที่เราไปก๊อปปี้ ของคนอื่นแบรนด์คนอื่นมา ถ้าทางคนอื่นมามันไม่ใช่เรามันไม่อยู่ได้นานวันหนึ่งคุณก็อาจจะอยากเปลี่ยนบุคลิกละอยากจะเป็นนู่นนี่นั่น แต่ตอนที่คุณยังหาตัวเองไม่เจอ คุณสามารถที่จะ ไปก๊อปปี้คนอื่นได้แต่อย่าก๊อปหมดค่ะอย่าก๊อปหมดนะคะคือเอาตัวตนของตัวเองออกมาบ้าง หรือว่าบางคนก็จะบอกว่าฉันยังไม่กล้าออกหน้ากล้องเลย ฉันยังไม่กล้าเอาหน้าออกหน้ากล้องเลยนะคะ ก็มันครั้งแรกหรือว่าตอนแรกๆมันก็จะมีบ้าง นะคะอย่างบางคน อาจจะออกมาไลฟ์สดไลฟ์สด สนุกกว่าจริงๆแล้วการไลฟ์สดกับการ ทำคลิปคุณอาจจะ มันอาจจะเขินน้อยหน่อยหน่อยนะคะ การทำคลิปเพราะว่าเรานั่งคุยกับโทรศัพท์ มันคุยกับตัวเอง คุยกับคนเดียว แต่คุณจะทำยังไงอ่ะเหมือนกับว่ามีคนที่นั่งคุยอยู่ต่อหน้าคุณอ่ะทำให้เขาสนุกด้วยทำให้เราสนุกด้วยคุยสนุกด้วยโดยที่ ตัวเราคนเดียวคุยกับโทรศัพท์แต่ถ้าเราไลฟ์สดอะค่ะ เราก็จะเห็นใช่ไหมคะพอเราเปิดกล้องมามันก็จะมีลูกตา ส่องดูเรา จะทำให้เรารู้สึกเขินรู้สึกไม่มั่นใจ นั่นนะคะ คุณก็แก้แค่คุณก็ไม่ต้องไปจ้องไอ้ตรงตาว่าโอ๊ยจะมีคนมาส่องฉันกี่คน จะมีคนเข้ามาดูฉันกี่คน คือเราไม่โฟกัสตรงนั้น มันก็จะทำให้ความเขินหรือว่าความประหม่าของเราอะลดน้อยลงได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็ออกจะมีบางคนนะคะก็จะ บอกว่า ตัดต่อคลิปไม่เป็นเลยอะอยากทำคลิปอะแต่ตัดต่อไม่เป็น โค้ช ใช้แอปอะไรตัดต่อ โค้ชทำอะไรคือบางคนก็บอกว่า จะไปจ้างใครอะตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยตัดต่อคลิปวิดีโอให้อะไรเงี้ย คือ เอาเป็นว่าคลิปหน้านะคะโค้ชจะมา พา ทำนะคะการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะตอนนี้คืออขอดูอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะว่ามันจะสามารถที่จะเอามาสอนพวกคุณได้ไหม <laughs> คือโค้ชมันจะมี แอป InShot นะคะทุกคนสามารถที่จะ เข้าไปโหลดใน Play Store ได้ แล้วก็สามารถตัดต่อได้อย่างมืออาชีพค่ะ ตัดต่อง่ายฟรีด้วยมีอะไรฟังก์ชันอะไรเยอะแยะให้เราเลือกใช้นะคะ ฟรีค่ะ หรือว่าจะเสียตังก็มีนะคะมันก็สามารถถ้าคุณอยากได้แบบระดับ สวยๆหน่อย มันก็จะได้เสียตังค์เนาะ แต่ แนะนำว่าเราใช้ของฟรีดีกว่า <laughs> ค่ะ น่าจะเป็นคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็คือน่าจะไม่ทันนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าเคล็ดลับ3เคล็ดลับนี้นะคะ ลองเอาไปทำใช้กันดูนะคะทุกคน อาจจะช่วยคุณได้ ใน step หนึ่งแหละเพราะว่าโค้ชก็เคยทำมาแล้วนะคะ เคยทำมาแล้วแต่ คือ มันไม่ยากเลย มันไม่ยากเลยที่เราจะลงมือทำ ขอแค่เรามีวินัยนะคะ